ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ตามเคย มุกได้ทำการสร้างไบโอใหม่อะทุกคน เราเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่า แล้วมุกก็ได้ทำการลงมอดเพิ่มด้วยนะทุกคน มันจะเป็นยังไงก็อยู่กันเลย อยู่กันเลย ตอนนี้เรามาเกิดที่ไบโออะไรไม่รู้ทุกคน แต่ว่ามันเป็นแบบมีฟักทองด้วยนะ อุ้ยสวยมาก อุ๊ย เราตัดไม้กันก่อนเลยทุกคน เงียบ เงียบ แล้วก็มาครับ ครับเป็น โต๊ะครับ แล้วก็วาง จึ๊บ จึ๊บ แล้วเราก็ได้ขวานแล้วทุกคน เปิดมาทีเราก็ได้ขวานเลย เก่งมาก เราเจอถ่านข้างล่างแล้วทุกคน แล้วว่าเราจะเอาถ่านมาด้วย อัพขวานก่อน ยาได้แล้ว อันนี้มันไม่ใช่ขวานสิทุกคน เรียกว่า pickaxe พูดผิดไม่ไหวเลย โอเคทุกคน เราก็ขุดถ่านมาได้ประมาณ 21 ก้อนนะทุกคน เราก็เตรียมตัวไปกันเลย เหมือนเราจะเห็นบ้านด้วยนะทุกคน แบบหนึ่งหลังอะ นี่ไง สวัสดีครับ ว้าว สวยจังเลย มีของให้ดูไหมเอ่ย บ้านหลังนี้เป็นแต่แบบมีแต่ห้องนอนนะทุกคน บ้านนี้มีแต่ห้องนอน แล้วบ้านนี้อ่ะ อันนี้น่าจะบ้านเดียวกัน ไปมีงัวด้วย ชาวบ้านก็อยู่ มีอะไรเลยอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย ทำไมมันติดกันอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย อุ้ย อุ้ย เราได้นี่มาด้วย เบอร์รี่หวานทุกคน ของอร่อยแหละ ว้าว มีคอกม้าด้วย อะไรเนี่ย เบอร์รี่มาเกิดในบ้านได้ไง บ้านนี้ก็มีแต่เตียง ขอโดไปเตียงหนึ่งได้ไหมเนี่ย สวยมากเลยทุกคน สวัสดีครับ โอ้ ทุกคนใส่เสื้อผ้าสิ เงียบเงียบเงียบ อ้าว นี่คืออะไรอ่ะ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะทุกคน ไม่ค่อยมีของให้แบบ ให้เอาไปสักเท่าไหร่ นี่คืออะไรเนี่ย ทำไมมีน้องมาลอยตรงนี้ล่ะ ขอฟาร์มข้าวนะ นี่ที่นี่ดูอุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน มีน้ำตกด้วยนะ น้ำตกหรือเปล่า น่าใช่หรือเปล่า ทำไมน้องเป็นงี้ล่ะ ก็คืออยู่ในแบบ ว้า ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่น้ำตกแล้วทุกคน คือน้ำอะไรอะ บ้านนี้เขาต้องทำก๊อกน้ำแตกแน่เลยมุกว่านะ จริง ถึงได้แบบขนาดเนี้ย เฮ้ย มีกล่องด้วย โอ้ เฮ้ย ขนมปัง แล้วก็มีด้วยมัน เอาไปปลูกทุกคน มีแอปเปิลด้วย อันนี้คืออะไร เอาไปด้วย เอาไปด้วย เอาไปปลูก เอาไปปลูก ตัวอะไรในน้ำอ่ะ ปลาปิรันย่าเหรอ เฮ้ย ทุกคน ปลาปิรันย่า ตรงนี้ก็คือมีที่นอน มีเตียง แล้วก็มีถังอันนี้ด้วยทุกคน เรียกว่าอะไร ถังบาเรลเหรอ ถังไวน์ เขามาประยุกต์ใช้เป็นถังไวน์ มันคือถังไวน์ทุกคน นี่คืออะไรอะ ค่อยจะมีอะไรแล้วนะทุกคนแถวนี้ ต้องอย่าลงน้ำแบนขาด ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะโดนตุ๋ยนะทุกคน ถ้าเกิดเราลงน้ำ นี่มีความสวยเนาะ นี่ไงทางขึ้น ว้าว สวัสดีค่ะ มีใครอยู่หรือเปล่า ข้างบนมีอะไรไหม มีเมล็ดข้าวแล้วก็ต้นข้าวขอนะ เมล็ดข้าวนี่ก็ขอนะ <laughs> ขอ อ๋อ นี่คือโต๊ะทุกคน โต๊ะทำงาน สวยอะ สวย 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 เริ่มมืดซะละ เราคงต้องค้างคืนที่นี่แล้วแหละทุกคน เท่าที่เราดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ บ้าน แล้วคุณ NPC คุณจะออกไงล่ะ โอเค คุณออกได้ละ ตอนเนี้ย ทุกคนตอนคืนแล้วมันน่ากลัวมากเลย กังหันลมด้วยทุกคน เราไปดูได้ไหมตรงกังหันลมมันมีอะไรอ่ะ นี่ไงขึ้นได้แล้วทุกคน เฮ้ยกังหันลมตอนนี้ด้วย ข้าว โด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  มีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน เขาก็มีแบบเป็นแบบกังหันลมแบบนี้ สวยนะ แล้วก็มีชาวไร่ด้วย ไม่ง่วงเหรอคุณ ABC ทุกคนเราต้องนอนแล้วอ่ะ มันมืดแล้วอ่ะ เราขุดฟักทองนอนได้ไหมอ่ะ เรานอนในบ้านฟักทองได้ปะ ประตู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  ทำไงนะอย่างนี้หรือเปล่า โอเค เราคงต้องนอนตรงนี้แล้วแหละทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะทุกคน เอ้าคุณ ABC คุณเข้ามาทำอะไร โอเคเราก็ตื่นมาแล้วทุกคนแล้วว่า หมู่บ้านนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ว่าไงคุณ ABC คุณมาทำอะไรตรงนี้ มันไม่มีอะไรทางนั้นแหละ อุ๊ยอุ๊ยทุกคน creeper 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 ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย คุณกาดอยู่ไหนคุณกาดอยู่ไหน ว้า creeper ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย โอ้ทุกคนตรงนั้นอะไรอะตรงหินหินอะ ไปดูได้ไหมอะ อ๋อตรงหินนี่คือ อุ๊ยทุกคน อุ้ยมีนี่ด้วยเรียกว่าอะไรอะหุ่นไล่กาเหรอไม่สิไม่ใช่สิคืออะไร อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยทุกคนคือแบบอยู่ตรงแบบตรงนี้เลย สวยมาก หมู่บ้านมีความเป็นแบบธรรมชาติไม่ไหวเลย โอเคเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้เราต้องไปต่อเราต้องไปหาพื้นที่ทำเลในการสร้างบ้านของเราทุกคน อุ้ยทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ ไปดีกว่าทุกคนเราไม่อยู่ตรงนี้ละ ไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยมีของอะไร ไปดีกว่า เชิบเชิบเชิบ สวัสดีอุ้ยม้าตัวสีขาวสวยมากเลยทุกคน แต่มุกไปดูในกล่องแล้วมันไม่มีอานเลยอ่ะ เราต้องจำไว้นะทุกคนว่าตรงนี้มีหมู่บ้านเราจะได้กลับมาดู ชั้นหนังสือ เราจะได้กลับมาดูชั้นหนังสือกัน นั่นไง อุ้ยทุกคนดูนู่นสิ มีไม้สีฟ้า ว้าว ต้นไม้มีใบไม้สีฟ้าทุกคนสวยมากเลย เป็นไม้ยังไงอะ เป็นไม้สปรูซหรือเปล่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นไม้สปรูซนะทุกคน ใช่ ไม้สนสปรูซ ต้นไม้สปรูซจริงๆด้วย อุ้ยทุกคนเจอต้นเชอรี่ด้วย หรือบลูเบอร์รี่นะ เด็ดเอาไปกิน เด็ดไปกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว้า โดนหนามแทง อุ้ย ทุบต้นทิ้งไปเลยแล้วกัน อุ้ยทุกคนดูป่านี้สิ โอ้โห ต้นไม้เป็นแต่สีฟ้าทุกคน รู้สึกว่ามันสวยนะ มีแต่ป่าจริงๆอ่ะ อุ้ยเจอน้องจิ้งจอก น้องวิ่งหนีไปแล้ว โอ้มันอีกแล้วทุกคน อุ้ยอันนี้เป็นสีม่วงสีนี่นะคือต้นอะไร ไม่เหมือนกันทุกคน โอ๊ย โอ๊ยเราได้เสียงหมาหอนด้วยอ่ะ คนได้ยินไหมอ่ะ โอ้ยทุกคนเราเจอไบโอธรรมดาแล้วในที่สุด เงียบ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  ว้าว มีน้องผึ้งด้วยสวัสดีจ้า โอเคทุกคนเราได้เรือแล้วเราจะขับเรือไปกัน ว้า ว้า โอเคน้องขับเรือไปแล้วทุกคน โอ้ย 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 โอ้ยชนหมดเลยตอนนี้ โอ้ตรงนี้มีอะไรด้วย ตรงนี้มีสุสานด้วยทุกคน เราเจอตรงนี้ด้วยทุกคนโอ้ยโอ้ยชนชน เฮ้ยอะไรควันม่วงๆอ่ะฮัลโหล โอ้ฮะชนใบบัวพังหมดแล้วตอนเนี้ย ตรงนี้น่าจะเป็นสุสานนะทุกคนดูจากอันนี้แล้ว โอ้ยเจอควันอะไรด้วย ดูป่านี้สิต้นใหญ่มากเลย มันจะอยู่แถวนี้ดีไหมนะต้นไม้ต้นก็สวยดีนะทุกคน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยแมวน้ำ อุ้ยมีผีด้วยอ่ะเราไปตรงนู้นดีกว่า อุ้ยทุกคนข้างหน้าคืออะไร อุ้ยทุกคนเหมือนมุกได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อุ้ยทุกคน มันมีตัวอะไรใต้น้ำหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม แน่ใจนะ หลอนมาแล้วเนี่ย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวอะไรทุกคน ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ภัยไม่ปลอดภัย นี่ก็คือเราเจออะไรอ่ะ โอ้โหตรงนี้มีแต่หินทุกคนหินเต็มไปหมดเลย มันมีหิ่งห้อยด้วยทุกคน คืออะไรอ่ะ เราควรนอนไหมอ่ะเราควรนอนนะทุกคนนะมันมืดแล้วนอนดีกว่า โอเคเราตื่นมาแล้วทุกคน ว้า อันนี้ไม่แต่ต้นไม้สีขาวเราเดินขึ้นไปทางนู้นดีกว่า อุ้ยมีซอมบี้ด้วยเราจะไม่ยุ่ยเราจะไม่คุยกับมันนะ ว้าซอมบี้อีกแล้ว อุ๊ยตรงนั้นคือไบโออะไรต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก ตรงนี้เขาไม่มีจระเข้ใช่ไหม มันไม่ปลอดภัยนะทุกคน อุ้ยมีปลาอะไรด้วยไม่รู้ไม่ปลอดภัยแล้วไปดีกว่า อุ้ยเราดำน้ำอยู่เราพูดไม่ได้เอาใหม่ทุกคนโอ๊ย สำลักน้ำเมื่อกี้สำลักน้ำทุกคน <laughs> อุ้ยเราเจอกับอะไรอ่ะ โอ้ เจอไบโอใหม่ทุกคน เจอป่าใหม่ ว้าว ป่านี้เป็นเนื้อไม้เป็นสีอะไรหรอ เนื้อไม้รู้สึกเหมือนจะเป็นสีแดงเลยทุกคนแบบแดงเข้มๆเลยอะ เนี่ย โอ้สวยนะ ความจริงเราควรจะตัดไปเยอะๆแล้วก็ เอาไว้ตกแต่งบ้านเนาะ อุ๊ย ไม่เราแค่จะมาดูเฉยๆแล้วตกลงไปเลย เราแค่จะบอกมุกแค่จะลงแบบว่า จะมาดูว่ามุกข้ามไอ้นี้ไปได้ยังไงทุกคนเลยทำนองนี้แต่มุก ตกไปแล้ว ว่าข้างหน้าเราต้องเจออะไรดีๆอย่างไม่ต้องสงสัยดูสิ รู้มุกเห็น ใช่มุกมีตาทิพย์ทุกคน เราจะเดินไปข้างหน้าเลยอุ้ยไม่จะปลูกซะหน่อยจะกิน กินทีต้องมองฟ้าเลยนะมองพื้นไม่ได้ปักพื้น อ้าว โอเคทุกคนเราจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้า ทุกคน สรุปที่เราเดินมาทั้งหมดคือเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นทุกคน <laughs> ไปเจอกันใหม่ part หน้าทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย <laughs> ตุยเลย กลับมาที่หมู่บ้านเดิมโอ้โหชีวิต